ปูดื้อเหรอ น้องมันดื้อไหม
ใครเด็กดื้อ
ใครเด็กดื้อ แตกแตกนะครับ แตกแตกไม่เอาแตกแตกนะ
ใครเด็กดื้อ
ใครเด็กดื้อ ปูดื้อไหม
ปูดื้อ
ป๊าป๊าดื้อไหม
ป๊าป๊าก็ดื้อ
หมอแม่ดื้อไหม
เฮ้ รถทหารเครื่องบิน
อืม
รถทหารเครื่องบิน มาแล้ว รถทหารเครื่องบิน นี่ กูจะแบบนี้ กูอยากไปข้างนอก กูอยากไปข้างนอก คือมีลำหนึ่งไปไหนเนาะ
หืม
คือมีลำหนึ่ง
อันไหน
คือมีลำหนึ่ง โอ้นี่นี่เครื่องบิน
ไหนเครื่องบินไหน
เป็นเครื่องบินหายไปไหนแล้ว มีเครื่องบิน
เฮ้ย
ทางแล้วใช่ไหม
อันนี้เหรอ
ทางแล้ว
ใครทำพัง
ปูดีเลย
อ๋อ ปูทำพังอีกแล้ว
ปูนี่เลย
มาปูแซ่ให้มา โอ้ เก่งจังเลย ใส่เองด้วย ใครเก่ง
ดื้อดื้อ มีลำหนึ่งกูอยากไปข้างนอก
เปิดประตูสิ
ดีลิเตอร์ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ พ่อก็ระวัง มันตีไหม อะไรนะตีไหม ไม่เอา ปีกอะไรลิตเติ้ล ขอดูหน่อยสิ อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เรียกว่าฟันฟันอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
มีเสียงด้วย
เดี๋ยวหล่นน้องกินไม่เอา
มาลิตเติ้ลออกไป บ๊ายบายนะจ๊ะลิตเติ้
ไปไหนจะไปไหน
ล ไม่ไปไหนคะ โอ้ลิตเติ้ลลิตเติ้ลระวังระวัง